สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ สิบล่างแบบคู่คี่นะคะแล้วก็หน่วยล่างแบบคู่คี่นะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะสิบล่างนะคะแบบคู่คี่นะคะ เป็นสูตรที่เราใช้มาแล้วนะคะสามงวดนะคะสถิติของเขาเนี่ยยี่สิบสามงวด เราใช้มาตั้งแต่งวดที่ออกสามหนึ่งนะคะ ในงวดนี้เนี่ยอ่าสามเนี่ย เรายึดไปที่คี่เนาะ ก็ออกมาที่สามถ้าเราบวกสองตรงนี้จะเป็นสามงวดที่แล้วเนี่ยแอดมา ก็ยังใช้สูตรนี้อยู่นะคะเพราะว่างวดที่ออกแปดเก้าเนี่ยเขากลับมาเดินอยู่ที่สามตัวเหมือนเดิมนะคะแปดศูนย์สองนะคะถ้าเรายึดสามตัว เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูนะคะ งวดที่ผ่านมาเราได้ที่คู่ศูนย์สองสี่หก ผลรางวัลออกมาที่สองหนึ่งนะคะ หลักสิบนะคะคือสองนะคะก็มาที่คู่นะคะ แบบนี้นะคะก็ยังเดินอยู่ที่สามตัวนะคะมีที่งวดสามหนึ่งแค่นั้นนะคะที่ปรับนะคะ เสร็จแล้วสูตรที่แอดมีอยู่นะคะที่เป็นหลักสิบล่าง ที่ใช้อยู่แบบคู่คี่นะคะ ที่เดินมาพร้อมๆกันเนี่ยยี่สิบสามงวดเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะในงวดนี้นะคะแอดก็เลยมองว่านะคะในงวดนี้เนี่ย น่าจะผ่านอีกงวดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สูตรเราจะใช้ หลักแสน หลักพันร้อยบนหน่วยบนสองครั้งสิบล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งและบวกค่าคงที่เจ็ด ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสอง เท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ด เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม เราจะได้นะคะสิบล่างนะคะในงวดนี้นะคะตามความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมาที่เลขคี่นะคะก็คือเจ็ดเก้าหนึ่งสาม ให้เรายึดนะคะว่าน่าจะมาที่เลขคี่ไว้ก่อนแบบนี้นะคะ เจ็ดเก้าหนึ่งสามนะคะถ้าอยากจะได้นะคะ พิจารณานะคะให้พิจารณาที่สามตัวแรกนะคะเจ็ดเก้าหนึ่งไว้ก่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาดูนะคะหน่วยล่างแบบคู่คี่นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะเพราะว่าสูตรที่เราใช้งวดที่แล้วนะคะเขาหลุดไปนะคะ สถิติเนี่ยยี่สิบเอ็ดงวดนะคะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก สี่หกนะคะ เด่นสองสี่หกแปดเข้ามานะคะที่หก เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ออกมาที่สองหนึ่งนะคะเข้ามานะคะที่หนึ่งได้ที่เลขคี่นะคะงวดที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้นะคะ สูตรเราใช้หลักพันสองครั้งร้อยบนหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สาม สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกสามนะเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่ เราจะได้นะคะหน่วยล่างนะคะตามความน่าจะเป็นนะคะในงวดนี้นะคะน่าจะมานะคะที่เลขคู่นะคะแปดศูนย์สองสี่ ยี่สิบเอ็ดงวดนะคะแปดศูนย์สองสี่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะถ้า guideline นะคะแถวแรกเนี่ย แถวแรกที่ได้แปดเนี่ย ก็จะมานะคะสองงวดนี้นะคะแล้วก็ หายไปเลยนะคะจะมาแค่อ่าสามแถวหลังแบบนี้นะคะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆจะยึดนะคะตาม guideline นะคะก็ยึดสามแถวหลังแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็ความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมาที่คู่นะคะสำหรับ หน่วยล่างนะคะ ถ้าเรามามองนะคะสูตรคู่คี่นะคะ ที่แอดมีนะคะคู่นะคะ ที่แอดมีนะคะ เอ่องวดนี้เนี่ยสูตรเป็นไปในทางเดียวกันนะคะแต้มคู่คี่กับปักสิบล่างหน่วยล่างแบบคู่คี่นะคะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะฉะนั้น ถ้าไม่แหกโค้งก่อนนะคะเราอาจจะ เจอสองตัวล่างนะคะในงวดนี้นะ มีโอกาสพิชิตนะคะสองตัวล่างในงวดนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยสิบล่างได้ที่คี่เจ็ดเก้าหนึ่งสามหน่วยล่างได้ที่คู่แปดศูนย์สองสี่นะคะถ้าจับจะได้ทั้งหมดสิบหกชุดตรงนะคะตามสูตรนะคะเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เก้าแปดเก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่สามแปดสามศูนย์สามสองสามสี่นะคะ เสร็จแล้วถ้าเรามาอ่า ดูนะคะ สิบล่างก็จะอยู่สามแถวหน้านะคะเจ็ดเก้าหนึ่งแบบนี้นะคะที่อ่าอันนี้เป็นตัวที่เราบวกนะคะหลุดไปงวดหนึ่งนะคะเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งแบบนี้นะคะ เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วหน่วยล่างถ้าเรายึดสามตัวหลังนะคะเพราะว่าอ่า งวดหลังๆเนี่ยเข้ามาแค่สามตัวหลังก็จะเป็นศูนย์สองสี่นะคะก็จะจากสิบหกชุดนะคะก็จะเด่นอยู่เก้าชุดนะคะก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่นะคะให้เพื่อนๆนะคะพิจารณานะคะ ในงวดนี้นะคะ ถ้าไม่ชอบที่อยู่ในอ่าสี่เหลี่ยมก็ พิจารณาตัวข้างนอกได้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแอดอ่าวงสี่เหลี่ยมให้ก็ เพื่อนๆก็จะมาเน้นอยู่แค่อ่าเก้าคู่ชุดนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้นทุนน้อยนะคะในสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ให้เลือกนำไปเล่นนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆมีต้นทุนนะคะอัตราการเสี่ยงก็จะอ่า อันนี้เนี่ยพอเราใช้เก้าชุดอัตราการเสี่ยงก็จะ มากขึ้นกว่าเราใช้สิบหกชุดนะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีต้นทุนเพื่อนๆก็พิจารณาสิบหกชุดนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้นทุนน้อยนะคะก็พิจารณาย่อยมานะคะก็เหลือเก้าคู่ชุดตรงแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆเลือกนำไปเสี่ยงนะคะถ้าชอบนะคะก็นำไปใช้นะคะไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะก็ขอให้เลือกตัวเลขที่ตรงกับกองสลากในงวดนี้นะคะขอให้สูตรของเรานะคะเดินต่อนะคะแล้วก็ไปตรงกับกองสลากในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ชอบสองตัวล่างตัวไหนนะคะก็ นำไป ใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะคะในชุดเก้าชุดเนี่ย ก็มีชุดที่แอดชอบในใจอยู่นะคะแต่ว่าจะมาไหมงวดนี้เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ